เราจะเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมครับด้วยการที่ประชาชนมารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินจากวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มายังโรงพยาบาลศิริราชอีกครั้งเมื่อช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ก็ได้มีประสงค์นิกรจำนวนหนึ่งที่ทราบข่าวนะครับต่างก็มาเฝ้ารอรับเสด็จด้วยความเป็นห่วงครับ
ก็ภาวนาขอให้ท่านน่ะหายเจ็บหายป่วย ทั้งสองพระองค์นะ ให้ท่านอายุยืนนานให้ท่านจะได้เป็นร่มโพล่มไทรของประชาชนทั้งประเทศ นะ
มามาให้กำลังใจท่านนะคะว่าประชาชนยังเป็นห่วงท่านนะคะ รู้ว่าท่านกลับมาก็ใจไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ว่าทราบข่าวเหมือนว่าจะมา ตรวจสุขภาพอะค่ะ ขอให้ท่านทรงพระเจริญยิ่งยืนนานหายประชวรไวๆค่ะ
โดยเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับทั้งสองพระองค์ได้เสด็จออกจากโรงพยาบาลศิริราชไปยังพระราชวังไกลกังวลเพื่อเปลี่ยนพระราชอิริยาบถและเพื่อฟื้นฟูพระวรกายครับ